เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับเกม จี ที เอ นะครับนะ San Andreas นะครับนะ ซึ่งวันนี้ ก็มาอยู่กับบ้านนี้เหมือนเดิมนะจริงๆผมก็จะมาแจกแล้วบ้านนี้ เพราะว่าเห็นคนอยากได้นะครับนะเขาอยากได้มาเขาบอกมาว่าอยากได้นะครับคอมเมนต์มาเนาะ ก็ก็ไม่แปลกใจนะครับนะที่อยากได้ เพราะว่าบ้านนี้วิวแม่งโคตรสวยดูดิเออนี่ตอนบ่ายสองเนี่ยผมว่ายังสวยเราลองปรับ เวลาซิปรับเวลาเป็นตอนสักตอน สักตอนเช้าๆดีกว่าตีห้า เฮ้ยตีห้ามันยังดูมืดๆอยู่อะเอาเป็นหกโมงเช้าแล้วกัน นี่ลองปรับสภาพอากาศดูนะครับนะ นี่เป็นอันนี้อันนี้สองอันนี้สาม โห ทำไมมันอย่างนี้เนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับจริงๆมัน มันต้องเป็นธรรมชาติถึงจะสวยนี่ โอ้โหเฮ้ยทำไมควันดำมันเยอะจังวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคอย่างนี้ก็ได้นี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะอันนี้พอจะเป็นอันนี้แบบว่ายังไงดูหมอกๆนิดนึงนะครับนะซึ่ง บ้านนี้ก็มีคนอยากได้มาค่อนข้างที่จะเยอะก็คือมันก็เป็นบ้านปกติธรรมดาธรรมดานะเป็นบ้านพักตากอากาศ ทั่วๆไปนะก็คือจริงๆตามเว็บตามอะไรมันก็มีให้โหลดนะแต่ว่าเผื่อทุกคนอาจจะหาไม่เจอนะผมก็จะมาแจกแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับนะ อืมก็เข้าใจแล้วนะเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วนะน่า ใครจะไม่ชอบถูกไหมนี่ดูดูโคตรเพียบพร้อมไปทั้งทุกๆอย่างนะครับนะห้องน้ำห้องนอนดูดูเฮ็ดเคมีทีวีให้ดูมีโต๊ะโอ้โห very good นี่ประมาณนี้ครับ บ้านอันนี้จริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับนะนี่ สามารถกด save ไปด้วยเรามาโผล่ในห้องน้ำ ก็ประมาณนี้นะครับเรามารีวิวอีกรอบแล้วกันนะสำหรับบ้านอันนี้จริงๆ ก็ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะนะในคลิปก่อนหน้าเนาะ นี่ข้างบนก็จะมีเครื่องออกกำลังกายนะส่วนข้างบนก็จะเป็นห้องทำงานเนาะ นี่มีพวกอุปกรณ์ต่างๆนานานะครับนะ นี่สามารถ save ได้อะไรได้นะนะซึ่ง location ของ map ไอ้นี่นะมันอยู่ตรงนี้นะครับนะบ้านหลังนี้นี่อยู่ตรงนี้ นี่นะครับนะ ด้านซ้ายสุดเลยเนาะตรงนี้เห็นใช่ไหม ผมจะ mark ไว้เนาะอิงน่าจะเห็นตัวผมแล้วนะครับนะที่มันอยู่ในไอคอนแล้วเนาะ โอเคผมก็ประมาณนี้นะสำหรับบ้านนี้ดูด้วยมีแผนที่ด้วยนี่เพิ่งเพิ่งเห็นนะมีแผนที่ของ map เวอร์ชัน beta ด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวจะมาแจกนะครับแล้วก็มาสอนลงด้วยเนาะ โอเค จริงๆลงมันก็ไม่ค่อยยากอะไรนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปสอนลงแล้วกันนะครับนะ นี่เป็นไงวิวโคตรดีโอ้ very good อยู่บนเขา นี่มีลานจอดฮอด้วยนะ มันเป็นจุดวิวดีนะเอาจริงจุดไคลแม็กไม่ใช่ดิ ไม่ใช่จุดไคลแม็กอันนั้นมันหนังละนี่ประมาณนี้นะครับนะ โอ้ โคตรสวย นี่เอาใครเหงาก็ลงไปว่ายน้ำเล่นได้นะ โอเคประมาณนี้เนาะ อุ้ย ฟิวเอาชิปแล้วไง ไม่นะ โอ้โห โอเคโหเราไปสอนลงดีกว่าเนาะ โอเคครับผมพอเราโหลด mod มาแล้วนะก็ให้ทำการแตกไฟล์แล้วการติ๊กไปที่หนึ่งหนึ่งทีแล้วก็กดอันอันที่สองนะครับ อันนี้เนาะอันนี้ปุ๊บแล้วก็กดแตกมามันก็จะได้เป็นอันนี้นะครับ นี่แล้วเราก็แค่กดค้างไว้ตรงนี้นะแล้วก็กดจะ copy หรือตัดก็ได้นะแต่ผมจะเลือกเป็นตัดละกันนะครับแล้วก็ไปที่ Android และ Data แล้วก็ทำการกดวางได้เลยนะปุ๊บนี่แค่นี้นะเราก็จะได้บ้านพักตากอากาศไปที่เรียบร้อยนะครับว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับนะโหลดง่ายๆนะโอเค พอแค่นี้ละกันนะครับ ส่วนใครที่รอตัวเกม เอ บี บี ก็อย่าเพิ่งเร่งนะครับกำลังทำอยู่นะโอ้นะโอเคอยู่เนาะอืมอย่าเพิ่งเร่งโอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ละกันนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับนะโอเคไปละ